อุตราวิถีขบวนที่เก้ากรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเดินทาง โดยรถไฟนะครับ อุตราวิถีนะครับ เป็นรถไฟขบวนพิเศษนะครับ เป็นด่วนพิเศษนะครับ ซึ่งในช่วง สถานการณ์โควิดนะครับ ก็ยังมีวิ่งอยู่นะครับ รถไฟอุตราวิถีผมก็นั่งบ่อยนะครับ แต่ช่วงโควิดไม่เคยนั่งเลยนี่ครั้งแรกนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้วกันครับ ไป
อุตราวิถีขบวนที่เก้ากรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ เตรียมสิ่งของสัมภาระออกทางสถานีสองสถานีที่สองสถานีสถานีครับ
รถขบวนวิเศษเก้านะครับ หลักสี่เด่นชัย ออกเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนะครับ
ขบวนที่เก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ตอนนี้เราขึ้นมาคันที่สามนะครับ
ขึ้นโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถไฟแล้วนะครับ ที่นั่งก็เป็นเบาะนี่นะครับ นั่งได้แค่สองคนนะครับ จุดนี้ก็หนึ่งที่นั่งนะครับ แล้วก็จะเป็นที่นอนหนึ่งคนนะครับ ส่วนจุดที่ผมนั่งนี่ก็คืออีกหนึ่งที่นั่ง
โควิด สิบเก้า ท่านผู้โดยสารจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ตลอดเวลาที่ใช้บริการบนขบวนรถ
ตั๋วมันเปลี่ยนแบบใหม่แล้วครับ ครับ อ๋อ นี่คือเปลี่ยนถาวรเลยใช่ไหม นี่นะครับ คลิปล็อกไปแล้วนะครับ จุดนี้ ตั๋วเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ เป็นแบบนี้ถาวรเลย เสียงรถไฟค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะครับ เก้าอี้มีสองจุดนะครับ จะเป็นจุดละหนึ่งคนนะครับ เพราะว่าจะเป็นเตียงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงชั้นล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงชั้นบน มีห้องนั้นปูไปแล้วในชั้นล่างครับ ในชั้นบนนะครับ ชั้นบนจะไม่มีกระจกนะครับ ชั้นล่างจะมีกระจกนะครับ ซึ่งราคาชั้นล่างจะแพงกว่า และที่สำคัญนะครับทุกคน ช่วงโควิดตู้เสบียงปิดนะครับ แต่จะได้น้ำที่นั่งละหนึ่งขวดนะครับ ก็คือเป็นน้ำตารถไฟแบบนี้ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ จะมีจุดเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้นะครับ แล้วก็จะมีไฟแสงสว่างนะครับ สองระดับ กด นี่สว่างสุดครับ หรี่ครับ ปิดครับ อันนี้เป็นจุดเก็บมือถือนะครับ ใช่ดิแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับ ที่วางน้ำ เราก็พับขึ้นมาได้เลย ปึ๊บ นี่ ทานอาหารได้นั่งทำงานได้นะครับ สบาย ถ้าพับเก็บเขาจะมีสลักอยู่ใต้โต๊ะนะครับ กดสลัก ถ้ากดสลักแล้วก็จะดันเก็บได้ เก็บยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะเป็นสปริง ผมว่าช่วงโควิดที่มันไม่เต็ม เพราะว่าคนน่าจะเดินทางน้อยนะ ปกติผมจองนี่จะเต็มตลอด ที่นอนทุกอย่างอยู่ข้างบน แล้ววิ่งแค่ศุกร์เสาร์วันอื่นๆไปทำอะไรอะพี่
ใช่รถรถจะหยุด
อ๋อ
คนยังพนักงานยังมีคนอื่นวิ่งอยู่
รถหยุดแล้ว อ๋อ อ๋อ แล้วเราประจำขบวนนี้อะ
อันนี้หมุนหมดแล้วครับผม
อ๋อ มันก็หมุนเวียนกันไปอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ว่ารถยังยังวิ่งไม่ครบขบวน
อืม
ไปเรื่อย
พอครัวหยุดไปก็ไม่มีขายเลยใช่ไหมครับ เดลิเวอรี่ก็ไม่มี ไอ้ครัวที่ว่าปิดไปอ่ะ
อ๋อยังฮะต้องรอ
อ๋อ
ส่วนเดี๋ยวพฤษภาครับผม
อืม
หยุดยาวเลย
อ่าแล้วขากลับนี่วิ่งวันไหนบ้างครับจากเชียงใหม่ลงไปกรุงเทพ
ขบวนไหนขบวนนี้ใช่ไหมก็วิ่งวัน
เออ
เสาร์กับอาทิตย์เนี่ยจากเชียงใหม่
อ๋อถ้ากลับก็คือเสาร์อาทิตย์
อ่าอาทิตย์เช้าอาทิตย์ยังมีอยู่
เออมาก็เป็นศุกร์เสาร์
ใช่ครับผม ไม่ใช่ก็เดินทางเนี่ยเที่ยวไม่มีแปลก
เอออ๋อนักเที่ยวก็ไม่มีนะเออแต่ก่อนนั่งเหมือนมีแต่ฝรั่งเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
ไม่ค่อยมี อ่า ยังมีคนไทยเที่ยวอยู่นะ เรียบร้อยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ไปเลยครับ
ตรงนี้เป็นห้องครับผู้คุมนะครับห้องผู้คุม นี่เป็นไฟนี้ทางเดินนะครับที่กางเตียงเรียบร้อยกันหมดแล้ว จอแสดงผล ห้องน้ำนะครับถ้ามีคนเข้าก็เป็นสีแดงๆ ก็จะบอกค่าทุกอย่างว่าเราถึงไหนแล้วมีแผนที่มีอุณหภูมิภายในภายนอก มีครบครับเหมือนบนเครื่องบินเลยมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เก็บของเดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำนะครับตอนเปิดประตูเนี่ยครับก็จะมีปุ่มเขียวๆให้กดนะครับกดตึ๊บ ประตูเลื่อนอัตโนมัติ เออจะมีห้องน้ำมีอ่างล้างหน้าให้สองจุดนะครับผมมีไฟ อ่ามีทิชชู่เป็นน้ำใช้นะครับห้ามดื่มมีสบู่ให้เรียบร้อยนะครับเจลแอลกอฮอล์ นะครับ มีปุ่มฉุกเฉินให้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดทิ้งขยะสองจุดนะครับส่วนจุดนี้ก็เป็นจุดเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆครับก็จะเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆห้องน้ำจะมีทั้งหมดสามห้องนะครับตามมอนิเตอร์ที่เขาโชว์นะครับก็คือเป็นห้องส้วมนะครับ หนึ่ง ห้องส้วมสองนะครับ แล้วก็เป็นโถปัสสาวะชายนะครับ โชว์ กดล็อก ปึ๊บ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะครับนี่โถปัสสาวะผู้ชายเข้ามาก็กระจกบานใหญ่ๆนะครับ มีไฟข้างบน อำนวยความสะดวกครบครับมีทิชชู่มีสบู่มีอ่างล้างมือครับ แล้วก็มีถังขยะด้านล่าง ตรงนี้ก็สำหรับยืนฉี่ครับอย่างนี้ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับเนี่ยครับออโต้ปัดนะครับ ปึ๊บดึงดึงเพื่อเปิดนะครับ โอเคเรามาเข้าห้องนี้กัน ปึ๊บ ปึ๊บพอปิดปุ๊บไฟก็ติดเองนะครับเข้ามาในห้องส้วมก็คล้ายๆของผู้ชายนะครับมีไฟมีกระจกบานใหญ่ มี emergency นะครับ มีเครื่องกำจัดกลิ่น ปึ๊บมีทิชชู่สบู่แล้วก็อ่างล้างมือเหมือนเดิม แล้วก็มีถังขยะนะครับ ชักโครกเป็นอย่างนี้นะครับ มีสายชำระแล้วก็กดปุ่มเพื่อทำความสะอาดนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผมนะครับอ๋อมาแล้ว โอ้ เห็นไหมครับ เดาๆว่าน่าจะเป็นปล่อยลงรางข้างล่างเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่น่าจะมีทำเก็บหรือถ้าใครทราบคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นเตียงข้างบนนะครับจะไม่มีหน้าต่างนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีกันตก กันตกด้วยเหล็ก อ๋อนี่เป็นบันไดขึ้นข้างบน ตอนนี้ผมก็ทดลองปิดม่านแล้วนะครับทุกคนหัวเตียงก็จะมีจุดเก็บโทรศัพท์นี่นะครับเก็บของ แล้วก็จะมีไฟอย่างที่บอกนะครับสองระดับมีปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ผมว่าถ้าจะให้ดีน่าจะเป็น ยู เอส บี สำหรับเสียบโทรศัพท์เลยจะดีมาก นะครับ ผมนั่งพิงประมาณนี้นะครับพื้นที่ขาก็ยังเหลือๆนะครับนี่ยังยาวไปได้อีก ตอนนี้ผมทดลองนอนนะครับ เห็นไหมครับความกว้าง ผมว่าความยาวของเตียงน่าจะสักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดังนั้นคนไทยนี่สบายๆครับ ที่ชั้นล่างแพงกว่าก็เพราะเขามีกระจกเนี่ยครับเราสามารถมองเห็นวิวข้างนอกได้นะครับ แต่เปิดไม่ได้ครับเพราะเป็นห้องแอร์นะครับ จะมีผ้าม่านให้นะครับ สามารถปิดได้ ประมาณนี้ครับแล้วก็ชั้นบนไม่มีที่ วางน้ำนะครับแล้วก็ไม่มีโต๊ะนะครับราคาเลยถูกกว่านะครับ ตอนนี้กางโต๊ะออกมาแล้วครับสะดวกมากๆครับเนี่ยนั่งเขียนงานได้เอาคอมตั้งได้นะครับ ถ้าเอาคอมมาทำงานก็มีที่เสียบปลั๊กนะครับสบายมาก ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มสี่สิบแล้วนะครับ คงได้เวลานอนบนขบวนรถไฟนี้แล้ว คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ นอนดีกว่า ตอนนี้ก็มาถึงเด่นชัยแล้วนะครับทุกคน ที่ตัวขบวนของอุตราวิถีนะครับ ก็จะมีป้ายระบุไว้นะครับว่าเป็นคันที่เท่าไหร่ขบวนที่เท่าไหร่ เดินทางจากไหนไปไหน และอุตราวิถีนะครับตัวขบวนเขาจะเป็นสีเงินเงินนะครับดูครับล้ำสมัยส่วนฝั่งนี้เป็นขบวนแบบเก่านะครับ ผมว่าขบวนแบบเก่านะครับก็คลาสสิกดีนะครับ มาชมรถไฟแบบเดิม โอ้โห นี่แบบคลาสสิกมากครับทุกคน ตอนนี้เข้ามาในสถานีเด่นชัยแล้วครับ ขบวนอุตราวิถีนะครับ มาถึงเด่นชัยก่อนเวลานะ แต่ตอนที่เราขึ้นที่หลักสี่นะคือดีเลย์ไปสิบนาทีครับ อาจจะด้วยวันศุกร์รถติดหรือเปล่า วันนี้ก็น่าจะไปถึงเชียงใหม่ตรงเวลานะครับ เด่นชัยนี่เป็น จุดลงรถไฟสำคัญนะครับ สำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดน่านนะครับ งั้นขอลาไปด้วย หัวรถจักรดีเซลรางคันนี้แล้วกัน อย่าลืมนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ บ๊ายบาย